ขั้นตอนการแกะรอกนะครับ RYOKO Destroyer เบอร์สามร้อย ก่อนอื่นหาวัสดุที่ใช้เปิดฝา ในภาพนะครับกำลังเปิด เปิดขึ้นมานะครับ ด้านในจะมีหัวน็อตอยู่นะครับ ให้ใช้ไขควงปักแบนนะครับเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ย ก็ใช้แหนบนะครับ หยิบตัวน็อตออกมานะครับ พยายามเรียงตามลำดับไว้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีตลับลูกปืนอยู่ด้านใน ก็ใช้แหนบนะครับ แคะออกมา ส่วนตัวนี้นะครับจะมีแหวนอยู่สองทั้งสองด้านนะครับ ตัวแผ่นดำๆมานี้กับด้านในตรงนี้นะครับ เป็นลูกเบี้ยวนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ความสามารถพิเศษนิดนึง เพราะว่ามีความแน่น ค่อยๆแคะไปนะครับ อ่า มันก็จะหลุดมาเป็นแหวนลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เรียงเอาไว้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ จะใช้ไขควงปักแบนนะครับ กดลงไปในช่องเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็หมุนเมื่อหมุนออกมาแล้วนะครับ ก็ใช้แหนบยกออกมานะครับ จะมีชุดอะไหล่อยู่ สองสาม ชิ้นนะครับ ตัวนี้ มีสปริง มีเม็ดมะยมนะครับ แล้วก็ตัวล็อกต่อไปเราจะใช้ไขควงปักแฉกนะครับ เปิดตัวน็อตยึด body นะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ จุด ตัวไขควงนะครับ จะมีลักษณะ สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นไขควงดาวกับไขควงแฉกนะครับ เมื่อเปิดครบทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วก็ใช้คีม หรือแหนบนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ดึงหัวน็อตออกมา ตัวน็อตทั้งสี่ตัวนี้นะครับ จะมีขนาดที่เท่ากัน แล้วก็ยกในส่วนของ ฝั่งมือหมุนนะครับ ยกออกมาได้เลย ก็จะเห็นเฟืองด้านในของตัวรอกนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งห้องเครื่องแล้วก็สปูลนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเปิดตัวแขน นะครับ ก็จะมีน็อต สำหรับล็อกแขนอยู่ อยู่สองชุดนะครับ อันนี้เป็นเป็นเพลท แล้วก็ ใช้ประแจเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ในการเปิด ตอนนี้ก็ยกน็อตออกมาแล้วนะครับ ตัวแขนตัวนี้ก็จะมี ตัวอะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวช่างจะถอดให้ดู ตัวนี้นะครับในการถอดเนี่ยก็จะให้แหนบนะครับ ค่อยๆกดลงไป ตามมุมทั้งสี่มุมนะครับ เพื่อดันตัวอะแดปเตอร์ให้หลุดออกมา นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานอลู ส่วนตัวอะแดปเตอร์เนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยช่างจะหยิบแหวน ออกมาให้ดูนะครับ แหวนชุดนี้ จะมีทั้งหมดสองตัว อันนี้แหวนตัวที่สองนะครับ อ่า ด้านในก็จะเป็นตลับลูกปืน ตัวนี้นะครับ เราก็กด กดลงไปก็จะเอาเฟืองออกมาได้นะครับ ที่ตัวเฟืองตัวนี้นะครับ ก็จะมีชุดตลับลูกปืนอยู่ อันนี้เราก็จะทำการเอาตลับลูกปืนออกนะครับ ก็ใช้ไขควงนะครับ ปักแบนนะครับ กดลงไปที่หน้าแปลนของตัวลูกปืน ต่อไปนะครับ จะมีน็อตทั้งหมดสามตัวนี้ให้เปิดออกมาเลยครับ ใช้ไขควงปักแบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดกันตีกลับนะครับ หรือ anti reverse ก็จะมีน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ ตามนี้เลย เปิดออกมาแล้วนะครับ สามารถดันออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ ด้านในก็จะเป็นตลับลูกปืนนะครับ ชุดนี้สามารถถอดออกมาได้เลย ในฝาตัวนี้นะครับ ก็จะมีตลับลูกปืน อีกหนึ่งชุดนะครับ ที่ประคองตัวสปูลอยู่ ตัวนี้นะครับ ที่ช่างแกะออกมาให้ดู ตัวฝาอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูในส่วนของสปูล เราสามารถที่จะดึงชุดจานเบรก ออกมาได้เลยครับ ชุดนี้จะเป็นสปริงสำหรับกด เมื่อพลิกสปูลใหม่อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเจอน็อตทั้งหมดสี่ตัว ให้ใช้ไขควงปักแฉกนะครับ เปิดน็อตทั้งสี่ตัว น็อตสี่ตัวนี้นะครับจะมีขนาดความยาวเท่ากัน จากนั้นก็ใช้แหนบนะครับ ยกออกมาได้เลย ชุดนี้ก็เอาไปล้างได้ปกติ ต่อไปนะครับช่างเขาก็ได้ดันแกน spool นะครับออกมา ใน spool นะครับก็จะมีชุดตลับลูกปืน ในนี้นะครับเป็นตลับลูกปืน ชุดสปริงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บล็อกนะครับตรงนี้ ตัวกิ๊บล็อกตัวนี้ก็ไม่ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องถอดนะครับสำหรับการล้างเนี่ยก็ใช้พู่กันนะครับ ชุบน้ำมันแล้วก็ล้างได้เลย ในส่วนจานเบรกเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ใช้น้ำมันล้างได้เลย อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนอีกฝั่งนะครับ จะมีกิ๊บสปริงนะครับสำหรับล็อกแผ่นผ้าเบรกทั้งสองฝั่ง เป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ หนึ่งแผ่น แล้วก็อีกฝั่งนะครับทำเหมือนกันครับ ให้เอากิ๊บออก แล้วก็ดึง ผ้าเบรกออกมาได้เลย ชุดนี้ก็ไปทำความสะอาดล้างได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของฝั่ง body นะครับ ตัวนี้จะเป็น body เบอร์สามร้อย ให้ใช้ไขควงนะครับ เปิดน็อตออกมา ทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะครับ น็อตทั้งหมดนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสี่ตัว ความยาวจะยาวกว่าตัวบอดี้ชุดแรกนะครับ ถอดยกออกมาได้เลยครับ ก็จะเห็นเฟืองในส่วนของ ระบบตัวเกลี่ยสายนะครับ ในส่วนของตัวเกลี่ยนะครับ ระบบตัวเกลี่ยนะครับ จะใช้เป็น เฟืองสับปะรดนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะมีกิ๊บเกือกม้าอยู่ ช่างก็จะเอาแหนบนะครับ แงะมันออกมา ในส่วนนี้นะครับจะมีมาร์กสำหรับเอาเกือกม้าออกนะครับ กิ๊บสแตนเลสนะครับตัวนี้ ก็จะยกเฟืองตัวนี้ออกมาได้เลย ตัวนี้จะเป็นเฟืองขับ จะมีแหวนหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้เป็นบูทรอง ก็จะมีแหวนแบน อีกหนึ่งตัวนะครับ สองตัว เราก็สามารถที่จะถอดตัวเพลทตัวนี้ออกได้นะครับ โดยขันน็อต ออกทั้งสองจุด เป็นไขควงปักแฉกนะครับ ยกออกมาได้เลย ชุดนี้ก็ถอดไปทำความสะอาดได้นะครับ เสาจะมีทั้งหมดทั้งสองต้นนะครับ ถอดออกมาได้ ตอนนี้ช่างเขาก็จะกลับหน้าให้ดูนะครับ เสาทั้งสองต้นนะครับ จะมีความยาวเท่ากัน ต่อไปนะครับ ช่างจะถอดฝา ชุดเขาควายกับเฟืองสับปะรดนะครับ โดยใช้ไขควงปักแบนนะครับ ฝาชุดนี้จะเป็นเฟืองอลูนะครับ ด้านในนะครับจะมีแหวน รองใต้นะครับ รองใต้เขาควายเนี่ยหนึ่งแผ่น เมื่อเอาแหวนออกนะครับ ช่างจะทำการดึงเขาควายออกมานะครับ อันนี้คือเขาควายนะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วนะครับ ด้านนี้ จะมีกิบล็อก ที่เป็นลักษณะเกือกม้านะครับ ให้กดตัวเสาลงบนผ้านะครับ ก็จะสามารถดึงขึ้นมาได้เลย ชุดนี้สามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ ในส่วนนี้จะมีลูกปืนทั้งหมดสองลูกนะครับ สำหรับแกนชุดนี้ ต่อไปช่างจะเปิด ตัวเพลทนะครับ โดยขันน็อตออกทั้งหมดสามตัว โดยใช้ไขควงปักแฉกนะครับ น็อตทั้งสามตัวจะมีความยาวเท่ากัน ก็จะสามารถถอดตัว ตัวเกลี่ย นะครับ แล้วก็ล้าง ด้านในลองเช็คดูดีๆนะครับ ในนี้จะมีลูกปืนที่ติดกับตัวรางอยู่ นี่นะครับ เป็นลูกปืน ต่อไปนะครับ ช่างจะทำการรื้อในส่วนของฝาข้างนะครับ ที่เป็นชุดขับ เฟืองตัวเกลี่ย ตัวนี้จะใช้ไขควงปากแบนนะครับ เปิดน็อตออกมานะครับ ในส่วนนี้นะครับจะมีแหวนรองดำๆอยู่นะครับ ถ้าดูในคลิป ให้ใช้ไขควงปากแบนนะครับ หรือใช้แหนบนะครับ เซาะตรงนี้ออกมา ตัวนี้จะเป็นแหวนรองหัวน็อตนะครับ จากนั้นก็ดึงตัวเฟืองออกมาได้เลย เฟืองชุดนี้นะครับ จะมีตลับลูกปืนอยู่ด้วย ก็สามารถที่จะถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ ตัวชุดลูกปืนชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุดลูกปืนของเขานะครับ ต่อไปนะครับก็จะทำการถอดตัวเฟืองอีกหนึ่งชุดนะครับโดยใช้ไขควงปักแบนนะครับ เปิดตัวน็อตขึ้นมา ใช้แหนบหยิบตัวน็อตขึ้นมานะครับ หยิบตัว แหวนสีดำตัวนี้นะครับขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นแหวนรองใต้หัวน็อตนะครับ จากนั้นนะครับก็หยิบเฟืองขึ้นมาครับ ทำลักษณะเดียวกับตัวเฟืองชุดที่หนึ่งนะครับ ด้านในก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งลูกนะครับ ตัวชุดนี้ก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดเช่นกันนะครับ เมื่อถอดชุดตลับลูกปืนออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการวางพาร์ทเรียงลำดับ ให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะในส่วนของ ระบบล็อก ตัวนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับจะมีสปริง สำหรับดึงนะครับ ในชุดของคลิก ก็ใช้แหนบอันเล็กๆนะครับ ยกตัวสปริงชุดนี้ขึ้นมา ถ้าในงานล้างจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแกะนะครับ เราใช้น้ำมันล้างโดยใช้ผู้กัน ล้างได้เลย ช่างก็จะเปิดน็อตตัวนี้ขึ้นมานะครับ น็อตของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวชุดนี้ คลิกตัวนี้นะครับ จะเป็นชุดคลิกล็อก spool นะครับ สำหรับเบอร์สามร้อย ด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นแผ่นชิมสำหรับรองกันการเสียดสีนะครับ ต่อไปนะครับก็จะแกะตัว กิ๊บเกือกม้านะครับ ตัวนี้ เท่านี้ก็สามารถที่จะยกชุดนี้ออกมาได้เลยนะครับ เทคนิคนิดนึงนะครับ ก็คือกดตัวหมุด ให้ทะลุด้านนอกออกไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมุดที่ผมบอกนะครับ ใต้หมุดจะมีแผ่น เหลืองๆนะครับ ถ้าดูในคลิปดีๆ จะมีแผ่นตัวนี้นะครับ สำหรับรองในการกันการเสียดสีนะครับ แผ่นนี้ อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ แผ่นนี้ เสร็จแล้วก็จะมีลูกปืน ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่หนึ่งตัว ก็จะมีกิ๊บ สำหรับล็อกอยู่นะครับ ตัวนี้ แกะกิ๊บออกมาก่อนนะครับแล้วก็ ดึงลูกปืนออกมาได้เลย อาจจะใช้วิธีเคาะกับมือนะครับเอาออกมาได้นะครับ ส่วนอะไรอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เห็นอยู่ ตัวนี้ก็ใช้แหนบนะครับยกออกมาได้เลยนะฮะ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการ ผ่ารอกนะครับ แกะเอาอะไรทุกชิ้นในตัวรอก ในส่วนของด้านในรอกนะครับเอาออกมาทำการล้างทำความสะอาดนะครับ ส่วนวิธีการ บำรุงรักษาของนานานักตกปลาแต่ละท่านนะครับก็ ต้องลองดูกันว่าใช้จระบีใช้น้ำมัน ประเภทไหนนะครับ ในการบำรุงรักษาตัวรอกนะครับ